Furious. I'm too fast for y'all, man. Too fast for y'all. Just came home from doing a bid.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Angpao Studio กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิว Lego Speed Champions Fast and Furious Nissan Skyline GT-R R สามสิบสี่ นะครับ รถคันนี้จะอยู่ใน Fast ภาคที่สองนะครับ แล้วก็ minifigure ที่ให้มาก็จะเป็น Brian O'Connor นะครับ ด้านหลังกล่องนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นมุมของด้านหลังรถนะครับ แล้วก็ทางด้านขวานะครับ ก็จะมีรถคันจริงในหนังนะครับ แล้วก็ข้างล่างจะเป็น เป็นห้องคนขับนะครับ แล้วก็จะมีถังไนตรัสนะครับ ต่อไปข้างบนกล่องนะครับ จะเป็นมุมมองด้านข้างของรถนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าข้างในกล่องมีอะไรกันบ้างครับ ก็นี่จะเป็นของที่ได้มาในกล่องนะครับ ก็จะมีถุงชิ้นที่หนึ่งนะครับ มีชิ้นที่สอง แล้วก็มีใบใบคู่มือนะครับ มีใบสติกเกอร์นะครับ แล้วก็เป็นตัวฐานรถนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนต่อเสร็จกันเลยครับ ก็ตอนนี้ผมได้ต่อเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูที่ตัว minifigure กันก่อนเลยครับ ตัว minifigure นะครับจะเป็นไบรอันโอคอนเนอร์นะครับ ก็จะเป็นเสื้อสีขาวมีประแจนะครับ ตัวนี้มีหน้าเดียวนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวรถกันบ้างครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดรถรอบๆนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวดูด้านข้างก่อนนะครับ ก็จะมีลายบนรถนะครับ ข้างหลังนะครับ ก็จะมีโตเกียวไทยคำว่าโตเกียวไทยแล้วก็เป็นป้ายทะเบียนนะครับ มีสปอยเลอร์นะ ด้านหน้านะครับ ก็ตรงนี้จะมีคำว่า จี ที อาร์ นะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ ด้านล่างนะครับ หลังคาเปิดได้นะครับ เอา minifigure ใส่ไปได้ เดี๋ยวเรามาดูห้องคนขับกันเลยครับ ห้องคนขับนะครับก็จะมีพวงมาลัยมีถังไนตรัสนะครับ เกียร์ แล้วก็มีพวกหน้าจอต่างๆนะครับ แล้วก็เอาตัว minifigure ใส่เข้าไปนะครับ ก็พอเอาใส่เข้าไปแล้วก็จะได้เป็นประมาณนี้ครับ คันนี้นะครับจะมาคู่กับคันดอมนะครับ ที่ผมได้รีวิวไปแล้วนะครับ ก็จะมาคู่กันแบบนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ